นิตยสารทำงานร่วมกันแล้วก็ได้มีโอกาสไปที่อังกฤษด้วยกันด้วยครับตอนนั้น
เสน่ห์ของโอเมก้าสำหรับพี่เจมส์คืออะไรคะ
เสน่ห์ของโอเมก้าใช่ไหมครับผมว่าคือเป็นแบรนด์ที่แบบ
เสน่ห์
เรียกว่าได้พัฒนาเทคโนโลยีของนาฬิกาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ได้แบบได้มีบทพิสูจน์ต่างๆนานาถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนโอเมก้าก็จะเห็นว่าโอเมก้าได้ทำสิ่งนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็รู้สึกว่า อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบจริงๆของโอเมก้าเป็นเรื่องของ ผู้คนมากๆเลยครับคือโอเมก้าทั้งครอบครัวโอเมก้าทั้งหมดตอนที่ผมได้มีโอกาสไปที่อังกฤษแล้วก็ได้เจอหลายๆท่าน รู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่อบอุ่นมากๆครับแล้วก็เป็น เรียกว่ามีแต่ผู้คนที่แบบ เรียกว่าเป็น มีจุดเด่นเป็นของตัวเองแบบชัดเจนมากๆเลย
อืมแบบนี้คือเราก็จะได้ทำงานแบบว่า go inter เยอะขึ้นด้วยไหมคะเจมส์
ก็อาจจะมีโอกาสครับอาจจะมีโอกาสเดี๋ยวรอทางโอเมก้าเขาแจ้งว่าเป็นไง
อืมค่ะอ่ะ
ฝาก
ฝากหน่อยครับเจมส์ครับ
ฝากหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับก็ผมก็มา เป็นในบทบาทนะครับ Friend of Omega นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามว่าเราจะไปทำอะไรที่สนุกๆด้วยกันบ้างครับ
อืม ค่ะ อ่ะ
ที่
ครับ
ตอนนี้ก็คือถามเรื่องภารกิจของการไปวิ่งของเราค่ะคืบหน้าไป
อุ๊ย
เตรียมเออ
ถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้ก็น่าจะซ้อมยาวเป็นครั้งสุดท้ายครับ
อืม
เดี๋ยวจะซ้อมยาวครั้งสุดท้ายครับ
ตอนนี้เวลาอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างเอ่ย
เวลาเท่าไหร่
เวลาไม่แน่ใจคือไม่ได้วิ่งแบบ เอาเวลาเลยครับคือวิ่งกะแบบว่า กะไปจบอย่างเดียวเลยเพราะว่านี่เป็นมาราธอนแรกด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเราไปวิ่งแบบที่ไม่ต้องกดดันตัวเองแล้วก็แบบ
อืม
อืม
ไม่เอาบาดเจ็บกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลยกะว่าเออเราซ้อมไปแล้วก็วิ่งแบบชิลๆไปอะไรเงี้ย
อืม
นับเวลาถอยหลังเหลือกี่วันละคะ
กี่วันเจมส์
นี่จะ ไม่ถึง20วันแล้วครับ
อืมไม่ถึงเดือนละ
อุ้ยเร็วจัง
เร็วมากโอ
ต้องฟิตต้องซ้อมอะไรหนักขนาดไหนครับการให้มันร่างกายมัน
้
fit and firm เพื่อจะไปวิ่งที่โน่นครับ
ก็ คือพยายามออกกำลังกายให้แบบให้หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็มันจะมีที่
อืม
require จริงๆก็จะเป็นแบบซ้อมยาวแต่ก็คือภายในอาทิตย์นะครับเราก็ซ้อมวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็มีซ้อมยาวแบบสมมุติตอนนี้ไปได้ประมาณ27โลกับพี่แอนรอบล่าสุดเดี๋ยวไปวิ่งด้วยกันอีก30กว่าๆอีกรอบหนึ่งแล้วก็นอกนั้นก็แค่วิ่งแบบ5โล10โลแหละครับเป็นการแบบเรียกว่า เตรียมตัวก่อนไปวิ่งสุดท้าย
สถิติการวิ่งตอนเนี้ยค่ะพอใจหรือยังคะกับการซ้อม
ครับเออ
ไม่ชัวร์ครับพี่ต้องรอดูรอบสุดท้ายก่อนรอบสุดท้ายก็นัดกันไว้เรียบร้อยแล้ว
เออ
แล้วคิดว่า
ก็
อ่า
ตอนนี้ความพร้อมตัวเองอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
จริงๆก็คิดว่าน่าจะจบนะครับ
อ่
อืม
คิดว่าน่าจะจบคิดว่าน่าจะจบจะพยายามครับ
า
ใจแบบพร้อมเต็มที่เนาะ
ก็ตื่นเต้นอยู่ครับแต่ก็เป็นภารกิจที่
อืม
แบบสนุกดีสนุกดีครับ
เออคิดภาพในหัวแบบว่าตอนแบบ
อืม
ภารกิจเสร็จสิ้นไหมคะแบบวิ่งเข้าเส้นชัยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนนี้ผมคิดอยู่ระหว่างทางอย่างเดียวเลย <laughs> จะไปโดนอะไรตรงไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็เราก็พยายามซ้อมๆตัวเองไว้ให้ดีครับ
เออ อืม
ความยากลำบากระหว่างการซ้อมอะครับมันเกิดขึ้นบ้างไหมคะแบบเรื่องสภาพอากาศเรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพของเรา
อืมสุขภาพ
ผมว่าโอ้แต่ว่ารอบนี้โชคดีนะครับคือถ้าเกิดว่าย้อนไปสมัยก่อนตอนคือผมวิ่งมาเป็นระยะนานแล้วแต่ไม่เคยวิ่งระยะไกลๆนะครับคือสมัยก่อนจะมีแบบอาการบาดเจ็บบ้างแต่ว่าครั้งนี้ดีหน่อย ที่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บครับอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้เร่งเรื่องของเวลาเรื่องของอะไรด้วยก็ค่อยค่อยๆเก็บระยะไป
อืม
อืม
ก็ถือว่าโชคดีโชคดีครับ
อืม
สถิติดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมคะ
ใช่แล้วก็ค่อยๆไปได้ขึ้นเรื่อยๆครับไปไกลขึ้นไปไกลขึ้น
อืม
ก็คือแบบอะไปต่างประเทศก็คือไม่พลาดก็ต้องไปวิ่งด้วย
ใช่ครับก็มันเป็นช่วงซ้อมเก็บระยะพอดีแล้วก็เลยไปแล้วก็พอไปต่างประเทศก็ได้มีโอกาสแบบไป
อืม อืม
city run ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ดูอะไรตอนเช้าๆไป
อืม อืม
มันแตกต่างจากการวิ่งในประเทศไทยยังไงบ้างคะ
เออยังไง
ต่างประเทศ
มัน
บรรยากาศเหรอ
ก็ผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่เราไปดูแหละครับ
อืม
คือการไปเที่ยวมันก็จะเป็นแบบ คือส่วนใหญ่เราก็จะใช้เดินหรือไม่ก็นั่งรถไปอะไรเงี้ยแต่ว่าการวิ่งมันก็จะได้แบบระยะทางที่เราจะได้เห็นมันกว้างขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้
อืม
อืม
อีกมุมมองหนึ่งผมว่า city run น่าจะแบบดี
อืมอืมอย่างทริปนี้ก็คือ
ทีนี้
ไปเที่ยวพักผ่อนด้วยใช่ไหม
ไปเที่ยว
ใช่ครับเที่ยวของด้วยใช่ครับ
นอกจากไปซ้อมวิ่งค่ะเป็นไงบ้างแบบว่าหลังจากทำงานมานานเอ้ยหนักทำงานหนักอืม
หนักหน่วง
ใช่ก็คือมันเป็น period พอดีครับแบบปิดละครแล้วก็ ออกไปบวชมาด้วยครับใช่ไปบวชมาแล้วก็พอเสร็จแล้วก็ทิ้งก็เคลียร์งานนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็เดินทางไปอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการแบบ
อืม
recharge ตัวเองที่ดีที่ดี
อืมอย่างทริปนี้ก็คือพาหวานใจไปด้วยเนาะ
อืม น้อง
ใช่ครับใช่
น้องโฟม ค่ะเป็นไง
ก็
เป็นไงเตรียม
จะเป็น
ก็พาโฟมไปด้วยครับ
อ่า
เออ
ก็ เรียกคือมันเป็นการไปเที่ยวยุโรปแบบจริงจังคือผมไปยุโรป ก็ไม่ได้เยอะครั้งมากแต่ว่าไม่เคยไปเที่ยวครับ
อืม
ส่วนใหญ่ไปก็คือมีโอกาสไปทำงานอย่างเดียวรอบนี้ก็เลยไปเที่ยว
อืม
ทริปนี้ plan นานหรือยังคะ
แพลนนานแล้วครับ
อืม
อืม
น่าจะเป็นปีนะครับเป็นปีเป็นปี
อืม
ใคร request ครับทริปนี้โฟมพี่โฟมเองหรือ
โอมหรือ
เออหรือแบบว่า
ว่าพี่เจมส์เอง
ผมว่าน่าจะเป็นการคุยกันมากกว่าคือจริงๆโฟมก็เป็นการไปเที่ยวยุโรปครั้งแรกด้วย
อืม อืม
อืม
แล้วก็เลยแบบโอเคงั้น ก็มันเป็นที่ที่แบบ เราอยากไปทั้งคู่อะไรเงี้ยครับก็เลยแบบตกลงกันว่าเอ้ยที่นี่ก็น่าจะเป็นที่ที่เหมาะสม
อืม
อืม
ยุโรปเป็นถิ่นหวานเราหวานไหมคะตอน
อืม
อะไรนะครับ
ยุโรปเป็นถิ่น
ยุโรปเป็นถิ่น
เป็น
หวานเรา
หวาน
โรแมน
ทีมหวาน
หวานไหมคะ
ติกใช่แล้วโรแมนติกไหมคะ
อืมโอ้โห
ถ้าฝรั่งเศสแบบโรแมนติกเลยก็
เออ
น่าจะ ฝรั่งเศสน่าจะแพ้ได้เลยครับ
โอ
เฮ้ย้แพ้คู่เราเลยใช่ไหม
เอ้ยคือ แต่ ภาพคู่หรือ moment ก็จะได้เห็นเสิร์ฟกันใน
คือจริงๆอ่ะมันมีรูปที่ยังไม่ได้ลงครับ
อ่า
แต่พอกลับมางานที่ไทยแล้ว <laughs> งานมันยาวครับ
ของ
ก็เลยยังไม่มีโอกาสเคลียร์รูปแต่ว่าเดี๋ยวจะค่อยค่อยๆลงรูปไปครับ
เออ เออแต่ก็จะได้เห็นเนาะจะ
ณ moment
ใช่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 
ได้เห็นกัน
พี่เจมส์ครับ moment ที่เราเห็นสายตาของพี่โฟมตอนที่เห็นเมืองครั้งแรกไปเที่ยวครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ก็คือผมว่าเขาก็น่าตื่นเต้นดีแต่ผมว่าคือมันเป็นคือมันเป็น คืออย่างที่ไปมันจะมีแบบโคเปนเฮเกนที่ไปด้วยอะไร ก็คือมันเป็นเมืองที่สงบอะครับแล้วเวลาไปมันก็รู้สึกว่าเออมันได้ไปแบบไปชิลๆสักทีหนึ่งเพราะว่าอยู่เมืองไทยจริงๆผมก็ทำงานยาวอะไรเงี้ยครับก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสแบบใช้เวลาด้วยกันมากอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เป็นการใช้เวลาด้วยกันจริง
ก็แฮปปี้
ๆ happy happy ครับ happy
อ่ะล่าสุดก็คือ ควงควงออกงานคู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมงานแฟชั่นเปิดตัวแฟชั่นอะไรสักอย่าง
อ๋อครับใช่ใช่ใช่ครับ
เออเป็นไงคะแบบว่าแบบหลายคนแซวว่าแบบโฟมเป็นเซเลบแล้วนะ
ครับ อ้าวเซฟเลยเหรอครับ
เจมส์เตรียมตกงานเลยนะ
<laughs> ก็คงไม่ถึงเซเลบมั้งครับอะไรเงี้ยแต่ว่านี่ก็เป็นงานเพื่อนก็เลยแบบก็เลยไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็รู้จักกันทั้งคู่
อืม
ถ้าในอนาคตเราเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับพี่โฟมติดไหมคะ
ยัง
ผมว่าก็
ติดเร็ว
ผมไม่น่าจะมีงานทำแล้วแหละครับ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าเขามาถึงเสร็จผมว่างานเขาน่าจะเยอะกว่าอะไรเงี้ย
อืม
เออแบบอย่างนี้เขาแบบมีเคอะเขินไหมคะเวลาแบบเออเพราะว่าต้องเจอสื่ออะไรอย่างนี้เยอะขึ้น
แต่ เออเวลาออก
ผมว่าจริงๆเขาก็เขินนะ
อืม
คือผมว่าเขาไม่ได้ชินอะไรเงี้ยครับ
อืม
แบบอยู่ต่อหน้าแบบสมมติว่ามีกล้องเยอะๆหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้ชินอะไรเงี้ย
เออ
เออ
อย่างงานแสดงอะไรเงี้ยเจมส์พอจะแบบมีแววหรืออะไรอย่างงี้ไหม
โอ้งานแสดงอะครับ
ดันเข้าวงการเนาะ
เออเป็นนางเอกเนี่ย
งานแสดงอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> เป็นงานแสดงเลยครับไม่ถึงผมว่าไม่ถึงหรอกครับไม่มีคงไม่ได้มีโอกาส
เออ
เออ
ครับ
พี่โฟมได้มีการพูดถึงงานวงการไหมคะที่แบบสนใจในด้านการแสดงหรือว่าด้านอะไรอย่างเงี้ยให้กับพี่เจ
เออว่า เออ
อืม
ฟังไหม
คือจริงๆเขาทำงานเบื้องหลังครับแต่ว่างานเบื้องหน้าไม่ผมว่าไม่ได้มีนะฮะ
อืม ไม่น่าสนใจ
ใช่ใช่
อืม
แล้วหลังจากนี้จะได้เห็นงานคู่เพิ่มมากขึ้นไหมคะ
งานคู่เหรอครับ
เออ
อืม
ใช่
ไม่ชัวร์เลยครับเดี๋ยวต้องรอในแบบในโอกาสที่ดี
ถ้าติดต่อมาก็ไม่ติด
รับได้
ก็ลองติดต่อมาติดต่อมา
เออลองก่อนเนาะลองก่อนเออแต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นแบบงานเพื่อนๆที่สนิทกันอะไรแบบนี้เนาะ
ลองก่อนลองก่อน ใช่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 ครับ
อืมโอเค
โอเค ขอบคุณเจมส์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ